สวัสดีค่ะ วันนี้เอาขั้นตอนการดัดลอนฮิปปี้ผมเสียมาฝากเพื่อนๆนะคะ เคสนี้นะคะ ลูกค้าผ่านการทำสีสว่างและดัดเย็นมานะคะ ปลายผมค่อนข้างที่จะแห้งเสียนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ วิเคราะห์เส้นผมตัดแต่งทรงผมพยายามเอาผมเสียออกให้ได้มากที่สุดนะคะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูดีท็อกล้างสารเคมีของ3บวกบำรุงเชื่อมปะทะแกนผมก่อนลงน้ำยาโดยที่ไม่ต้องล้างตัวบำรุงออกนะคะ เคสนี้นะคะโคนผมกิ๊กลงน้ำยาสูตรปานกลางถุงสีม่วงของ3บวกนะคะ ก่อนลงน้ำยาจะฉีดโมเดิร์นเพกตัว A นะคะ เป็นตัวเชื่อมปะทะไดซัลไฟด์นะคะ ป้องกันผมช็อตนะคะ ในระหว่างข้อต่อแล้วก็ปลายผมนะคะ ทิ้งน้ำยาไว้ประมาณ 10-15 นาทีค่ะ เมื่อโคนผมเริ่มยืดหยุ่นแล้วนะคะ เราก็มาลงน้ำยาสูตรอ่อนแอถุงสีชมพูของ3บวกที่ปลายผมค่ะ ลอนฮิปปี้หรือลอนที่หยิกมากๆนะคะ พยายามเช็คความยืดหยุ่นให้ได้เยอะๆนะคะ จากนั้นก็ไปสระดีท็อกบำรุงเชื่อมปะทะไดซัลไฟด์เอเซนส์ของ3บวก แล้วก็ทำสปาลอนด้วยทรีทเมนต์นาเวนซี่นะคะ หมักทิ้งไว้ที่เตียงสระ 5-15 นาที จากนั้นก็ล้างผมให้สะอาดเลยนะคะ เพื่อนๆสังเกตไหม ผมหลังจากลงน้ำยายืดนะคะ ปลายผมค่อนข้างที่จะพันกัน แนะนำให้ใช้สเปรย์ PT ขวดดำนะคะ เป็นสเปรย์ป้องกันความร้อนเนื้อทรีทเมนต์นะคะ ที่มีส่วนผสมของเชื่อมแกนนะคะ ฉีดไปก่อนแล้วค่อยหวีนะคะ จะทำให้เส้นผมเรียงเส้นกันนะคะ โดยที่เราไม่ต้องกระชากศีรษะลูกค้านะคะ จากนั้นก็ม้วนลอนกันเลยค่ะ เราจะม้วนลอนแบบบิด twist นะคะ ใช้แกนอยู่ที่เบอร์ 11 แล้วก็เบอร์ 13 นะคะ ใช้แกนเบอร์เล็กมากค่ะ ข้อดีของการดัดดิจิตอลนะคะ เมื่อไหร่ที่ทำการดัดผมเสียนะคะ ขั้นตอนบำรุงจะทำได้ทุกขั้นตอนเลย แต่ดัดเย็นนะคะ เกิดลอนเหมือนกันทุกคน แต่ความนุ่มความเงาของลอนไม่เหมือนกับการดัดดิจิตอลนะคะ ดัดดิจิตอลไฟฟ้าจะได้ความนุ่มความเงามากกว่านะคะลอนฮิปปี้นะคะ เราจะใช้แกนอยู่ที่ประมาณ 50-80 แกนเลยนะคะ แบ่งช่อเล็กๆนะคะ ทุกคนแล้วก็ม้วนแบบ twist ใครนะคะ อยากดูขั้นตอนการม้วนนะคะ กิ๊กลงคลิปเฉพาะขั้นตอนการม้วนไว้ให้ชมแล้วนะคะ เคสนี้เราไม่เป่านะคะ ก็คือสระผมเสร็จม้วนลอนได้เลยนะคะ การดัดผมนะคะ ผลลัพธ์ของลอนนะคะ ทุกคนอยู่ที่สภาพเส้นผมของลูกค้าด้วยนะคะ ถ้าผมลูกค้าค่อนข้างที่จะเสียมากนะคะ ทุกคนเราก็จะแก้ตามเนื้องานนะคะ เราจะพยายาม save ไม่ให้ผมเสียไปมากกว่านี้นะคะ ส่วนลอนที่ได้ก็ได้ตามโครงสร้างเส้นผมเลย ถ้าโครงสร้างเส้นผมแข็งแรงมากๆลอนก็ออกมาสวยค่ะ ถ้าโครงสร้างเส้นผมอ่อนแอนะคะลอนก็ออกมาเหมือนกันแต่ออกมาแบบเบาๆนะคะ ใครที่อยากดัดดิจิตอลให้ลอนออกมาสวยๆเด้งๆเงาๆนะคะ แนะนำนะคะ อย่ากัดฟอกสีผมนะคะ อย่าทำเคราตินสดนะคะ ทุกคนและที่สำคัญนะคะ อย่าใช้ยาสระปิดผมขาวสมุนไพรทุกชนิดเลยนะคะ เมื่อเราทำการม้วนลอนเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนดัด ชิดหนังศีรษะแบบนี้นะคะ ทุกคนเราจะต้องใช้ไฟอยู่ที่ 120 องศาเดินไฟแค่ 5 นาทีนะคะ เคสนี้เดินไฟ 2 รอบนะคะ ระหว่างเดินไฟนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆใช้ไดร์ลมเย็นเป่าช่วยลูกค้าด้วยนะคะ จะได้คลายความร้อนนะคะ จากนั้นก็พักแกนให้เย็นสนิทแล้วลงน้ำยาโกกกันเลยค่ะ เคสนี้นะคะ เราจะใช้โกกน้ำของ3บวกฉีดไปให้ทั่วเลยทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ เมื่อลงน้ำยาโกกครบเวลานะคะ เราก็มาแกะแกนได้เลยค่ะ การดัดดิจิตอลนะคะ จะได้ลอนหรือไม่ได้ลอนให้ดูขั้นตอนหลังจากลงน้ำยาโกกค่ะทุกคน ถ้าลงน้ำยาโกกแล้วลอนเด้งสปริงแบบนี้แปลว่าดัดได้ลอนนะคะ แต่ลงน้ำยาโกกแล้วลอนคลายหายหมดเลยแปลว่านะคะ เราลงน้ำยาคลายโครงสร้างเส้นผมไม่ได้นั่นเองค่ะ หรือไม่ก็ตัดแต่งทรงไม่ได้นะคะ หรือนะคะทุกคนใช้แกนเบอร์ใหญ่เกินไปนะคะ ก็ทำให้ลอนคลายได้นะคะ ใครนะคะที่อยากเรียนรู้นะคะ เทคนิคการดัดผมแบบง่ายๆนะคะ ตอนนี้ก็เปิดรับสอนดัดวอลลุ่มตัวต่อตัวนะคะ สามารถมาเรียนได้ที่จังหวัดชัยภูมิ หรือใครไม่สะดวกมาเรียนที่ชัยภูมิ กิ๊กยินดีไปสอนถึงที่ร้านได้เลยนะคะ เมื่อเราทำการลงน้ำยาโกกเสร็จแล้วเราก็ขยำกระชับลอนนิดนึงนะคะ จากนั้นนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเคราตินของ3บวก และบำรุงด้วยสปาเคราตินของ3บวกนะคะ จากนั้นก็มาทำการใส่ตัวจับลอนนะคะ แล้วใช้วิธีการเป่าแห้งแบบ2ลอนนะคะ หรือจะสามารถปล่อยให้แห้งเองตามธรรมชาติได้เลยนะคะ เพื่อนช่างคนไหนที่ซื้อผลิตภัณฑ์กับกิ๊กนะคะ กิ๊กมีเทคนิควิธีการทำให้สามารถสอบถามได้ตลอดเลยนะคะ ส่วนลูกค้าท่านไหนอยากมาทำผมนะคะ ร้านกิ๊กตั้งอยู่ที่บ้านวังวัดตำบลกุดน้ำใสอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิค่ะ ทรงนี้นะคะเป็นทรงที่ดูแลง่ายมากทุกคน ใครที่บอกว่าดัดผมหยิกๆดูแลยากนะคะ การดัดดิจิตอลกับการดัดเย็นค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากๆเลยนะคะ ผมที่ผ่านการดัดดิจิตอลจะได้ความนุ่มความเงาแล้ววิธีการดูแลก็คือง่ายมาก ใส่จับลอนแล้วสามารถปล่อยให้แห้งเองตามธรรมชาติได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้วิธีการเป่า2ลอนแบบนี้ก็ได้ค่ะ เมื่อผมเริ่มแห้งเราก็จะใส่เซรั่ม Argan Oil นะคะทำให้ลอนกระชับนะคะ และนุ่มและเงามากยิ่งขึ้นนะคะ เวลาถ่ายรูปนะคะ จะได้เห็นความเป็นลอนที่แบบว่าสะพรึงนะคะ แนะนำลูกค้าซื้อกลับไปใช้ต่อที่บ้านด้วยนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ
เสร็จ
การดัดผมลอนฮิปปี้นะคะ ผมเสียนะคะ ผ่านการดัดเย็นมานะคะ ได้ลอนสปริงสปริงเด้งๆเงาๆแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนช่างคนไหนสนใจผลิตภัณฑ์อย่าลืมทักมาสอบถามได้เลยนะคะ
ค่ะ